เมื่อวันลอยกระทงที่ผ่านมา คุณป้าน้อยโสภินเทพจักร กรรมการผู้จัดการบริษัทเครือไดอาน่ากรุ๊ปจำกัด ได้นำคณะผู้บริหาร พร้อมด้วยพี่น้องชาวพัทยา ร่วมเดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อทำพิธีทอดกฐิน ณ วัดศิริชัยนิมิตร ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ โดยภายในงานครั้งนี้มีแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางเข้าร่วมงานอาทิ นายวชิระเนตรน้อย ผู้พิพากษาศาลจังหวัดฉะเชิงเทรา นายยติพงษ์อินทรัตน์ หัวหน้าฝ่ายผังเมืองพัทยาพร้อมด้วยคณะจากพัทยากว่า 60 คนที่เข้าร่วมในงานบุญครั้งนี้ โดยในช่วงเย็นก่อนวันถวายกฐินนั้น ทางวัดจะจัดพิธีสืบชะตาสะเดาะเคราะห์แก่ผู้ที่เข้าร่วมงาน และมีการเจริญพระพุทธมนต์เพื่อฉลององค์กฐิน นอกจากนี้ทางวัดยังได้รับเกียรติจากท่านพระชลยานมุนีเจ้าคณะภาคจากพนัสนิคมชลบุรี และพระครูพิพิธกิจจารักษ์เจ้าอาวาสวัดหนองปลือเจ้าคณะตำบลหนองปลือเขต1ซึ่งได้เดินทางเข้าร่วมปาฐกถาฉลององค์กฐินในครั้งนี้ด้วยหลังจากเสร็จพิธีทางสงฆ์แล้วคุณป้าน้อยยังรับเกียรติให้ตัดริบบิ้นเปิดสวนฝ้ายซึ่งทางวัดนั้นได้จัดปลูกขึ้นก่อนที่จะมีการแสดงโชว์ฟ้อนรำมากมายของทางภาคเหนือให้ทางคณะกรรมการได้รับชมจากนั้นก็ได้ร่วมงานเลี้ยงขันโตกรับประทานอาหารข้ามแบบล้านนาพร้อมกันก่อนที่จะมีการร่วมปล่อยโคมไฟและลอยกระทงร่วมกันในสถานที่ที่ทางวัดได้จัดไว้ให้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุนี้ไปก็โดยตนตัวเจ้าโก แล้วถูกกระทำยังความรสสนิทที่กาอายุเป็นไป แล้วถูกกระทำเมื่อเจ้าของเครื่องกิน
เลยนะครับผม ขอบคุณนะครับ
ปะ ริปุเรนติสาคลังนังเปตานังอุปกปปติ อิสิตโต สัพเพปุเรนตุยะถามาเนโสเทระโส วาสันตุ
ขอสวัสดีท่านผู้มีเกียรติ
อะไรครับไปเลยครับผมครับไปก่อนเลยครับ เขาซื้อน้ำหมูมาเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย
แก้เลยจ้าน้ำให้
คงไว้มันตื้อแหละ มันตื้อที่แต่
เอาวางไว้แหละ
ปลา
ไปแล้ว
ต่อมาในช่วงเช้าได้มีพิธีถวายผ้าพระกฐินโดยมีสาธุชนเข้าร่วมงานมากมายทางคณะได้แห่องค์กฐินรอบพระอุโบสถ3รอบเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะนำผ้ากฐินถวายโดยมีคุณป้าน้อยเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและพระชลยานมุนีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการทอดผ้ากฐินสำหรับยอดปัจจัยในงานกฐินสามัคคีครั้งนี้รวมมูลค่ากว่า3ล้านบาท
ยา สตุมาเท วะยุโก ภวสัพพิติโย วิวั ตินาโอ นาเตปิปุญญาสภา
หลังจากเสร็จพิธีทางสงฆ์แล้วทางคณะก็ได้เดินทางเข้ามอบทุนการศึกษาให้กับเด็กเรียนดีแต่ด้อยโอกาสณโรงเรียนวัดศิริชัยนิมิตรภายใต้โครงการไดอาน่าปันน้ำใจแด่เด็กไทยเข้มแข็งและยังได้จัดให้มีการประกวดภาพระบายสีการประกวดเรียงความชิงทุนการศึกษาโดยงบประมาณสำหรับการมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้รวมมูลค่ากว่า 32,500 บาทหลังจากเสร็จพิธีทางคณะได้ถ่ายรูปร่วมกันก่อนที่จะเดินทางกลับพัทยาอย่างปลอดภัยท่ามกลางความอิ่มบุญอิ่มใจของทุกท่านที่เดินทางเข้าร่วมในงานบุญครั้งนี้
ที่ได้มา อำนวยความสะดวกที่เป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะครับส่งเจ้าที่มาคอยความสะดวกในเรื่องของ ดร.เจริญวรรณรักษ์นะครับ เด็กชายณัฐพลดวงแก้วลงมา เด็กชายคงสถิต
นะครับผม ในนามเป็นตัวแทนของคุณครูโรงเรียนพระหฤทัย